สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี่ FC คุณลุงคุณป้าแม่แม่ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แอมแล้วก็ช่องเดินป่านาเปนะคะ ทุกคนวันนี้ออมไม่ได้เข้าป่านะคะ วันนี้ออมกลับมาที่บ้านกาญจนบุรีนะคะ เพื่อที่จะ มาทำบุญนะคะ หลายๆคนก็คงได้รู้จักไลฟ์แล้วก็ช่องอื่นอยู่แล้วเนาะที่ออมเคยแจ้งไปแล้วว่าออมกลับมาทำบุญที่บ้านนะคะ วันนี้ วันนี้ออมก็กลับมากับพี่แฝดเล็กตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่กลับมาก็ แวะซื้อของเพื่อที่จะมาทำบุญเดี๋ยวออมจะอัปเดต พี่ FC ดูแล้วกันว่าออมซื้ออะไรมาบ้าง แล้วก็จะทำบุญเลี้ยงอะไรนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้จะมี ชาวบ้านนะ มาทำบุญที่บ้านออมนะคะ ทุกคนออมก็ถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่ให้พ่อปู่ด้วยแล้วก็ ออมก็เอาเอาของมาทำบุญกฐินที่วัดที่บ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปดูพี่แฟดอยู่ด้านในบ้าน ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมของมาดูกันว่าเราเลี้ยงอะไรนะมาดูว่าแม่จะทำอะไร ให้คนที่บ้านกินอันนี้ก็เป็นน้องสาวของออมนะ อันอัน เดี๋ยวรออันอันมานะคะทุกคน ไป โอเค
อืม
ก็
คือ จุดที่จะทำพิธีคืนนี้ แล้วก็ทำบุญ นะ
อันนี้เดี๋ยวบาทหลวงเขาจะมาทำพิธีให้เนาะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ก็ใช่แต่ตรงนี้แหละ จริงๆแล้วแบบถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นคนพุทธเขาก็จะเอาพระมาสวดที่บ้านใช่ไหมแต่ที่นี่ที่ของคนคริสต์ก็เออ
อืม ใช่ใช่ เหมือนกันนั่นแหละแต่แค่คนละแบบอืม
ก็ให้บาทหลวงนะคะมา
อืม
เดี๋ยวเขาจะมานั่งทำพิธีให้นี่ของที่เราเตรียม
เออ
ทำบุญนะคะอ่ะ หลักๆเลยก็จะมี
เราเลือก เราเลือกเป็นถุง
อันนี้เป็นของเราเองนะของออมกับพี่แฟน
เราเลือกเป็นถุงเงินกับทองเห็นปะ
เงินถุงเงินถุงทอง
อ่า แล้วก็
ทำบุญเผื่อพี่พี่ FC นะหวังว่าพี่พี่ FC จะมารับ บุญที่เรา
เป็นสะพานบุญเราเป็นสะพานบุญให้ซึ่งหลายท่านที่อ่าช่วยเราทำบุญครั้งนี้ร่วมทำบุญด้วย
อ่าใช่ ร่วม อ่าห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาท
นี่ขอให้บุญนี้ไปถึงทุกคนที่ช่วยกัน
ก็มีนะ ใช่
ช่วยกันทำบุญครั้งนี้นะดูดู
ออมซื้อมาสามถุงนะคะกล้วยม้วนสามถุงใหญ่นะคะแต่ว่า
ให้เยอะมาก
ทำบุญที่บ้านหนึ่งถุงใหญ่นะคะเพราะว่าคนไม่ได้เยอะแต่ว่าทำบุญกฐิน
เออจะมี มีบุญกฐินที่ อ่าแถวตัวเมืองกาญอีก
วัด ใช่
แม่น้องออมจะไปทำบุญอีกจะเป็นถุงใหญ่กล้วยม้วนอ่ะนั่นก็ไปอีกที่หนึ่งตอนไหนนะออม
ค่ะ ใช่ วันที่ยี่สิบหก
นี่คือทำบุญคืนนี้ใช่ป่ะแจก
ใช่อันนี้ของคืนนี้
นี่คือแจกคืนนี้นะ
ตอนแรกของเราอาจจะไม่ได้อัพบอกพี่ FC แล้วแหละว่าอาจจะไม่ได้อัพคลิปนะแต่เราก็อดที่จะไม่อัพคลิปไม่ได้เพราะเดี๋ยวพี่
อืม
FC เนี่ยจะไม่ได้บุญที่
เดี๋ยวจะไม่คิดว่าเราไม่ทำจริงหรือเปล่าแค่โกหกหรือว่านี่เลย
เออเออใช่ อ่านี่
อัพผ่านคลิปนี้ไปเลยนะ
น้ำ น้ำอัดลมนะคะก็จะมีถ้วยกินกินข้าวเราซื้อเป็นถ้วยพลาสติกมานะ
เออ อ่า จะได้แบบว่ากินเอากลับบ้านก็ได้กินจะ
เดี๋ยวเราจะ ไปดูว่าแม่ทำอะไรเนาะ
ไปไปดูกันนะไปออมรีวิวที่ที่คือกอง
นี่ทำอะไรคะเนี่ย
เล่นเกมค่ะ
นั่งเล่นเกมนะโอ้โหไม่ช่วยงานการที่บ้านเลยใช่ไหมคะสวัสดีพี่ FC ก่อน
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออันอันค่ะ
ชื่ออันอันนะคะเป็นน้องคนเล็กของออมนะคะเคยถ่ายให้ชมแล้วเนาะน่าจะไม่เล็กนะคะเนี่ยน่าจะหลายโลอยู่นะ ไปเดี๋ยวเราจะ วันนี้แม่เลี้ยงอะไรบ้างอันอัน
มี ลาบ
ลาบอะไรนะ
ลาบเลือด
อะไรนะ
ลาบลาบเลือด
ลาบเลือด เป็นเมนูอีสานเนาะทำลาบลาบก้อยเนาะแล้วก็เมนูไทยเป็นอะไรเอ่ย
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
หมูสับ
ผัดกะเพราหมูสับแล้วก็ต้มจืด
ต้มจืดฟัก
อ่าอ่าคนนี้อ่ะอันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อออยค่ะ
ชื่อออยนะคะอันนี้เป็นน้องคนกลางของออมนะคะทุกคนชื่อออยนะคะอายุเท่าไหร่คะรายงานตัวหน่อย
ยี่สิบค่ะ
อายุยี่สิบนะคะ อยู่ปีสองนะคะ โสดเอ้ยไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนแต่ต้องรอชมอีกทีนึง ไปเดี๋ยวเราไปดูว่าแม่จะทำอะไรกัน ทุกคนนี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะเปิดประตูออกมาก็จะเห็นภูเขาอย่างนี้เลยนะ นี่หน้าบ้านคอย
เดี๋ยวเรารอพวกแขกๆมาใช่ไหม
ใช่แต่ว่าแดดมันลงตรงเนี้ยเพราะว่าพ่อตัดตัดต้นมะขามตรงนี้ออกไปมันก็ไม่ค่อยร่มละแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เดี๋ยวพ่อจะตั้งโต๊ะอันนี้นะเขาเรียกว่าโต๊ะอะไรนะ คล้ายๆกับโต๊ะจีนนะนะเออเราไม่เยอะนะ
โต๊ะจีน เราตั้งกันดีกว่าอ๋อเดี๋ยวตั้งกันดีกว่ามามา
เอาไปตั้งไปเดี๋ยวพี่
ไปถามพ่อตั้งกันก่อน
อ่า นี่นะ เดี๋ยวพี่เสร็จเราจะตั้งโต๊ะนะ
มาเรากำลังจะตั้งโต๊ะกัน
พ่อ
นี่อันอันเช็ดโต๊ะเรียบร้อยแล้ว
อันอันเช็ดนะ
เรื่องความสะอาดก็ว่ากัน
เดี๋ยวไปช่วยพี่เฟรเล็กตั้งโต๊ะกันนะ
อย่างตัวหนึ่งเนี่ยตัวต่างคุณพอ
ฮะ อ้าวว่า
เออจะมันยังมันยังต้องค่อยตั้ง
หมายถึงว่าทั้งนี่บ่ตั้งทั้งบ้านบ่
เออ
โอ้
ทั้งคนพอทั้งบ้านทั้งห้องทั้งราง
โอเค
ด้านนอกนี่มันอยู่ที่ห้อง
เพราะว่า
เออพ่อบอกว่าเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งอ่ะจะตั้งให้ให้บัตรหลวงอ่ะ ตัวหนึ่งข้างในบ้านแต่ว่ายังไม่ต้องตั้งแต่ว่าเก็บไว้ใบหนึ่ง
เออเดี๋ยวจะตั้งมุมนั่น เพราะมุมเกะกะคนยางออกมาตั้งแล้วมุมนั่นเดี๋ยวเอาหามางาน
โอเค
ก็คือเอาเอาแค่สองตัวครับ
ไง บรรยากาศดีไหมทุกคนเดี๋ยวพาไปชมหน้าบ้านสักหน่อย เอ้ย พ่อมีแอบฟักไว้ด้วยว่ะฟักที่ไร่นะ เฮ้ย
ตั้งกี่ตัวพ่อ
มีแอบฟักไว้ด้วยโอ้ ฟักไม่ฉีดยานะทุกคนมันก็จะเบี้ยวเบี้ยวบิดบิดแต่ก็สวยอยู่ นี่หน้าบ้านออม ค่อนข้างที่จะโล่งกว้างพอสมควร เป็นสนามหญ้านะ แต่ก่อนทำแบบการเกษตรหน้าบ้านแต่ว่ามันรกมันมีงูนะมันอันตรายก็เลยไม่ได้ทำละ นี่ เดี๋ยวปีใหม่นี้เรามากางเต็นท์นอน ดีกว่า แต่ปีใหม่มากางเต็นท์นะพี่พี่ พี่แฝดเล็กก็จัดจะเสร็จแล้วนะ ออมวางกล้องพอดีพี่แฝดเล็กเสร็จพอดี
ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
เหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ
มาช่วยหน่อยเก้าอี้เนี่ยมา
มา
บอกว่าบุญครั้งนี้ พี่ F C ช่วยกันครั้งนี้หรือใครที่ไม่ช่วยกันใครที่ดูคลิปกันแล้วกดไลค์กดกดไลค์กดแชร์ ถ้าพวกเราเนี่ย ก็ถือว่าจะได้บุญเหมือนกันนะ
ไม่ต้องจัดเยอะหรอกนั่งไม่เยอะหรอก มีโซนโน้นอีกสองโต๊ะ คนไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ
เฮ้ย
ห้าสิบคน
ใครไปรู้อ่ะเรามาอาจจะมีคนมาหาเราก็ได้
โอ้โหดังจัดเลยดิ
ไม่ดังก็เราเป็นคนแบบเป็นคนน่ารักไง
ตั้งเลยเหรอ ตั้งตอนนี้ก็ได้มั้ง ตั้งตอนนี้ก็ได้มั้ง
อะไรอ่ะ
ฮะตั้งเลยเหรอ
ฮะ
แม่บอกว่าเดี๋ยวจะจัดผักกับน้ำมาตั้งไว้รอเลย
ก็เอาที่ไม่ให้
ทำแบบ เป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าทำเป็นเอ่อโต๊ะ
โต๊ะจีนเหรอ
โต๊ะไทยอ่ะแต่ว่าไม่ใช่โต๊ะจีนอ่ะโต๊ะไทย แต่ก็
ในที่บอกเอาให้บัตรหลวงเลย
เดี๋ยวบนบ้าน แต่ยังน่าจะต้องทำพิธีเสร็จก่อนเก้าอี้เดี๋ยวยกที่เลย ทางนู้นยกไปแล้วใช่ปะ
มีแล้ว
พอแล้วเอาไว้นี่แหละ โอเคป่ะเดี๋ยวขึ้นไป
กี่ตัวไง
ฮะ
เอากี่ตัว
พอก่อนอีกตัวนึงนู่นต้องไปกลางตรงนู้นอีกสองตัว
อือฮึ
ไป ว้าดอกไม้สวยดี
ไปหาแม่มีอะไรช่วยไหม เดี๋ยว
เราถ่ายคลิปซื้อน้ำแพ็คเหรอ
เอาน้ำแพ็คสองแพ็ค
เออแพ็คสอง
ใช่
มาดูกันว่าทำเมนูอะไร
แพ็คก็ ข้าวยังไม่เสร็จค่ะเดี๋ยวจะมืด
อ่าข้าวเปล่า
ต้มจืด
อันนี้ต้มฟัก
ต้มฟักนะคะ
ต้มฟักยังไม่ได้ใส่ไอ้หอม
โอเค
นี่เรามี
มีลาบ
เรามีแม่ครัวนะทั้งวันเลยคนเนี้ย แม่ครัวเรามาทั้งวันเลยนะ
<laughs> นี่ทำราบนะคะทุกคน
ลาบ
นี่อันนี้
ก็เลยปรุงดอกเดี๋ยวค่อยมาทายไหม
ค่อยมาถ่ายใหม่แม่บอกยังไม่เสร็จนะ
เออให้สำเร็จก่อน
ยังไม่
เราซื้อน้ำก่อนตอนเนี้ยแม่บอกซื้อน้ำสองแพ็ค
ตามนี่เฉพาะนะเขาก็เอาว่างไว้เทิงโต๊ะเลยว่างถ้วยว่างให้เรียบร้อยอะเตรียมตัวไว้เขาจะบ่ยาก
โอเค โอเคนี่ทำผักเป็นเซตเป็นเซตใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเอาแตงเอาอะไรมาใส่
อืม โอเคไปเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำเปล่าก่อนเราลืมซื้อน้ำเปล่า
แตงกับพ่อมาหมด
เราลืมซื้อน้ำเปล่านะเราซื้อแต่น้ำอัดลม
เอาเงินสดแบบไม่เงินสดเผื่อ
มีมีเดี๋ยวเอาเงินสดไป
โอเคไป
เป็นไงบรรยากาศ
อากาศดีมากช่วงเย็น
อากาศดีเนาะ
ใช่
ยิ่งช่วงเช้าๆนะทุกคนจะมองเห็นหมอกเลยนะ
ใช่
เพราะบ้านผมเนี่ยจะอยู่บนที่สูงนิดนึง ดู ดูกรมทางหลวง นะบ้านผมเกือบจะเป็น บ้าน
จะเป็นไทยแล้ว
อีนิดลาดยางลาดยางจะถึงอยู่แล้วทุกคนดูนี่
อืม ถึงแค่นี้นะ
ถึงแค่นี้โอ้ยอีกหน่อยนึง นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะไม่เสียใจก็ถือว่ายังถึงอยู่นะ อากาศเย็นนะ
ต้องบอกว่าป่ากาญจนบุรีเนี่ยมีป่ามากมายนะโดยเฉพาะป่าเต็งรังเพราะว่า
ปลาเต็งรัง
เราไม่กล้าเดินไกลเรากลัวหลง แค่หาเห็ดเนี่ยยังกลัวหลงกันเลยอืม ป่ามันเหมือนกันป่าเต็งรังอะถ้าหลงคือหลงเลยนะ
อืม นี่ชอบบรรยากาศตรงนี้มองตรงนี้จะมองเห็นภูเขาชัด
นี่ มา
ตะวันจะตกดินแล้วพี่
ตะวันตกดิน
นี่เขาปลูกข้าวด้วยนะเดี๋ยวเราจะมองจะไปจะมองเห็นนา
ข้าว
ไปซ้าย <laughs> เพื่อนนะ
โอ้ต้นใหญ่แล้วดิ
เพื่อนลูกสองแล้วตัวเองยังไม่มีลูกเลย
ดูข้าว ดูข้าวดูข้าว
มีมีข้าวด้วยชาวบ้านปลูกข้าวด้วยนะปลูกข้าวกินเอง
อืม
หนองน้ำนี่เนี่ยมันเป็นน้ำผ่าน เขาทำฝายกั้นน้ำเลยข้างหลัง
อ๋อ คือร้านไหน
ร้านข้างนอกไหมล่ะ ซื้อกี่แพ็คเมื่อกี้แม่บอกให้ซื้อกี่แพ็คสอง
สองสอง
ซื้อข้างนอกก็ได้ บ้านหนองจะไม่ได้ใกล้ร้านเออจริงๆก็มีร้านค้าใกล้ๆแต่เป็นร้านชำเล็กๆนะ
มันมีของไม่ครบ
อ่าไม่ได้มีแบบของครบมีแค่เครื่องปรุงไข่ อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบมีหมู ไม่ได้มีของสดนะ แต่ถ้าออกมาข้างนอกก็จะมีของสด
ใช่
แบบเป็นร้านใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ย ข้างนอกก็ไม่ไกลเนี่ยถึงแล้วเนี่ยนี่เจ๊ว่าจะ บรรยากาศข้างนอกก็ เย็นสบาย ตรงนี้จะเป็นแบบว่าที่ออกกำลังกายด้วยมีที่เกาะ
สวนสาธารณะ
เอ่อสวนสาธารณะ ร้านนี้ที่เรามากินก๋วยเตี๋ยว เปิดไหมเนี่ย
ปิดอ่ะ
อ้าวร้านปิดวันนี้วันอะไร
ปิด
ร้านปิดนะคะทุกคนจริงๆร้านเนี้ยใหญ่ใหญ่ที่สุดแล้ว
นี่วันจันทร์
ในกาญจนบุรี ไม่ใช่สิ ในหมู่บ้านนะร้านนี้เป็นร้านค้าใหญ่ที่สุดแล้ว
อืม
หมามอง
ปิด
นี่ ในหมู่บ้านก็จะมีคลินิกนะนอกจากอนามัยก็ยังมีคลินิกเล็ก
ใช่ ครับ ใครอ่ะ
ๆไม่รู้ ทำไม
มาคุยกับใคร
แล้วพี่คุยกับใคร
นี่ก็สวัสดีครับ
พี่หวัดดีเขาได้เหรอ
เออ
อ่าอ๋อไม่รู้จัก อ่ะร้านนี้ก็ได้ร้านที่เราขึ้นละครับ นี่ซอยหน้าหมู่บ้านก็จะมีชื่อวัด
ใครจะมาน้องออมนั่นนี่เลยเจอป้ายไม่ใช่เลย
เป็น โอ้ใจเย็นๆ
ไป
ใช่สามแพ็คร้อยนี่
แม่แบบนี้เหรอ
แม่บอกว่าขวดเล็กขวดใหญ่
แม่บอกเอาสองแพ็คคนเล็ก
สองแพ็คขวดเล็กเหรอ
เออ
ขวดเล็กเหรอแม่บอกเหรอ
เออคนเล็กก็พอแล้ว
ประสงค์ขวดอันขวดน้อย ขวดน้อยจักแพ็คละจักบาทจ๊ะ สามแพ็คร้อยคือกัน ขวดใหญ่กับสามแพ็คร้อยบ่ สามแพ็คร้อยเหมือนกันก็เอาสามแพ็คไปเลย
อืม
เดี๋ยวจะเอาขวดเล็กหรือขวดใหญ่แค่นั้นแหละเอาขวดใหญ่ไปเลยไหมล่ะ
คนใหญ่มันแต่
เนาะขวดใหญ่ดีกว่า มันเบิดเร็ว เสียเอาขวดหน่อย ขวดน้อย
อืม
ค่ากันได้บ่ประสงค์ เอาค้ากันดีกว่า
เอาเล็กเล็ก
เล็กสองใหญ่หนึ่งเออจบ
เล็กตอนใหญ่เลย
โอเคเดี๋ยวยกของช่วยพี่ใหญ่พี่เล็กก่อนนะ
เออทำคนติดคุกแล้วยายก็ตี
นี่คุณยายนะ อะไรนะ บอกว่าอะไรนะ
ทำคนติดคุก
เหมือนคนติดคุก บอกว่าตัวเองเหมือนคนติดเดิน
เออเดินเดินไม่ได้ก็เหมือนกับคนติดคุก
โอ้ย
ทรมานก็ทรมาน
คนคนแก่ก็อย่างนี้แหละนะ เดินไม่ได้ก็จมนะบ่นนะ ไม่เป็นไรเดินไม่ได้ก็มีลูกมีหลานไง
<laughs>
อ่ะ
อันนี้คือไม่เคยออกมาข้างหน้าบ้านนะ
นานๆที่จะออกมานะ เพราะว่าส่วนมากจะอยู่แค่ข้างหลังบ้านเนาะ
ใช่
อันนี้ถ่ายคลิปอยู่นะคะ คนดังนะเนี่ย
เออ
เนี่ย คนดูอยู่ประมาณ ประมาณห้าหกพันคนนะคะ เนี่ย มาดูคนแก่
ไม่ได้ใส่รองเท้าเลยแต่ตี
ใส่ครับยาย ไม่เป็นไรยายไม่ใส่ไม่เป็นไรยายอยู่บนบ้าน คุณยายก็คือไม่เคย ออกมาหน้าบ้านนะอยู่แต่ ด้านหลังบ้านเพราะว่ายายเนี่ย
ยายไม่
ไม่สามารถเดินได้ต้องใช้รถเข็น
แบบยายเดินไม่ได้นะ เพราะว่าน้ำหนักตัวก็เยอะแล้วก็มีโรคประจำตัว
อ่า ใช่ อันนี้พยายไปไหนเนี่ย ยายไปข้างล่างไหมไปที่ดินไหมเดี๋ยวพาเข็นไปที่ดิน
ไม่ต้องไป
อืม
ก็อยู่แค่อย่างนี้แหละ คนแก่เนาะไปไหนไม่ได้ก็ต้อง
ทุกคนตอนนี้อ่าชาวบ้านเริ่มเดินทางมาละ นี่คือเราจัดโต๊ะไว้ละรอชาวบ้านนะ ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะประมาณสิบยี่สิบคนใช่ป่ะ เราจะมีการสวด
ไม่รู้เหมือนกันต้องต้องรอดู
สวดอยู่ในบ้านนะทำพิธีสวดของอ่าคนคริสต์แล้วก็ด้านนอกจะเป็นเอาไว้ทานอาหารกันนะหลังจากที่สวดเสร็จ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วแขกเริ่มมาแล้วพี่พี่อืม พอต้องออกมาจุดไฟเพื่อไล่ยุงนะยุงเยอะ
เชิญด้านในได้เลยนะคะคุณพ่อ
อืม
เพื่อนพ่อนะ
อืม อืมแต่งตัวเหมือนวัยรุ่นนักเรียนเลย
เพื่อน
รุ่นในร้อยนะ อืม
พ่อที่หนักจัง คนเขาอยู่ทางโน้นก็หันหน้าไปทางโน้น
ตั้งไหนล่ะ
นู่นเลย แต่เขาก็มาเรื่อย
เออ
อันนี้ลงช่องไหนเนี่ย
ๆช่องเดินทางสไตล์
เอาโอเคช่องน้องออมนะทุกคน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวป้าอยากไปหมอแล้วมันจะไหลได้จ้ะ
โอ้ยมันบ่ไหลดอก คนเจ๋ อย่าพายายไปหมอเนาะ
อากาศดีมาก
แล้วว่าเห็นว่านางเป็นมูแล้วเนี่ย นี้เราก็จะทำเอาเงินใส่ไปในซองนะคะ ทุกคนก็คล้ายๆกับ
เหมือนกันเลยพุทธคริสต์
ของคนพุทธเลยที่เอาเงินใส่ซองให้พระ
ใช่
แล้วเราก็จะเอามาวางไว้ที่หน้าพระแท่นของ บาทหลวงนั่นเองนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวคุณพ่อเขาจะเข้ามาทำพิธีนะเขาจะเรียกว่าคุณพ่อเนาะบาทหลวง นี่แต่ว่าเราจะเขียนชื่อลงไปว่าเราจะทำบุญอุทิศให้กับใครเนาะเดี๋ยวเราก็เขียนอีกทีเราจะไม่ได้ออกสื่อนะคะพี่ๆเดี๋ยวอ๋อมจะเขียนลงไปใน
อืม
ตรงซองนี้นะคะ อันนี้อ๋อมได้ร่วมมีพี่พี่ FC ได้ร่วมทำบุญมาบ้างแล้ว แล้วก็มีของอ๋อมส่วนหนึ่งของพ่อกับแม่ด้วยของพี่แฟดเล็กด้วยนะคะ ทุกๆคนเลย ก็ถือว่าการทำบุญก็ เอามาเอาบุญมาฝากพี่พี่ FC ก็แล้วกันเนาะ อันนี้ดอกไม้ สวยไหมทุกคนอ๋อมซื้อมาเลือกเองนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าดอกอะไรนะ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าดอกอะไร ตอนนี้พี่แฝดก็เหมือนจะมีอาการง่วง
ง่วงมากเยีย
ง่วงไหม ขับรถทั้งวันนะ
ง่วง
ขับรถตั้งแต่เช้านะ
เดี๋ยวต้องไป เพชรบุรีต่อ
ใช่ เดี๋ยวต้องขับรถไปเพชรบุรีต่อพรุ่งนี้นะ
นะเข้าป่าเลยพี่แต่ว่าเรามาอัปเดตนะ อัปเดตที่นี่อ่าเมืองกาญเนี่ยซึ่งเดี๋ยวอาจจะไปไล่น้องออมแต่เช้าเพื่อพาทุกคนไปดูบรรยากาศที่
ใช่
ไร่ตอนเช้าเป็นไงบ้างเนาะ
อืม ใช่ คนตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะ แต่ดูนะ เริ่มทยอยมาแล้วล่ะ
ไหนตรงนี้มีอีก
อ้าว ใครเหมือนยายสุดในเนี้ย ใครเหมือนยายสุดคะ อันอันนะคะทุกคน ใครเหมือนยายสุด ยายว่าใครเหมือนยายสุด อันอันแล้วคือยาย ใครสวยกว่ากันคะ
เออเอามาให้ยายเบิ่งบาดท้ายเด้อเอามาให้ยายเบิ่ง
สามคนเนี่ย ไทยเราให้ยายเบิ่งบ่ โอเค
ขอทายลง
ยายเบิ่งแหน่
เออถ่ายรูป
ยายจะเห็น
เออ
ยายจะเห็นเพิ่น
แนมเบิ่งแดดก็บ่ได้โอ้ยตา
คนเริ่มมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีแต่คนอีสาน
ใครตั้งเราเป็นผู้พิพากษาหรือเป็นผู้แบ่งมรดกของท่าน แล้วพระองค์ตรัสกับคนเหล่านั้นว่า จงระวังและรักษาตัวไว้ ให้พ้นจากความโลภทุกชนิด เพราะ แม้ว่าเขาจะมั่งมีมากเพียงไร
เริ่มมา
ก็ก็ตาม
เบา
พระองค์ยังตรัสอุปมาเรื่องหนึ่งให้เขาทั้งหลายฟังอีกว่า เศรษฐีคนหนึ่งมีที่
อันนี้ก็จะไปรับพรนะคะ รับศีล ต่อแถวไปนะคะ ก็จะมีการร้องเพลงด้วยนะคะ
อาหารที่ทานกันทุกทุกวัน จะยินดี
TikTok ก็จะเสียงดัง นี่ก็พิธีจบแล้วนะคะ นี่ก็กำลังจะนั่งกิน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู คุณยายก็กินข้าวแล้วนะ คุณยายก็ยังไม่กินนะตอนนี้ มีอะไรกินบ้างคะ หมดยัง อันนี้ผัก มีต้มจืด
อืมคนก็จะประมาณนี้ทุกคนนะ แล้วก็มีด้านหน้าตรงนั้น คนหลายอยู่นะทุกคนนะ ประมาณ สามสิบคนได้ยี่สิบสามสิบคนได้นะพี่ๆก็มีพวก ข้าวข้าวแกงน้ำขนมนะ อืม <coughs> กล้วยม้วน เนี่ย ได้ยังครับน้าเพลง หมดแล้วนะเหลือถุงสุดท้ายแล้วนะครับ กล้วยม้วนหมดแล้วเหลือแค่ถุงเดียวทุกคนนะ ไวมากนะครับ
กินอิ่มเลยตังกินนั่ง